สุขศึกษา
เอาก็ยังอยู่ดิทำไมอ่ะดูไม่ได้ไง
สุขศึกษากับ อะไรนะพรุ่งนี้อะครับอีกวิชาหนึ่งอะไรนะ
คอมครับ
สุขศึกษาวิทยาการคำนวณครับ
เดี๋ยวครู
แล้วก็อังกฤษ
ทวนแค่วิชาครูก่อนแล้วกันนะครับสุขศึกษาให้เราไปเตรียมมาเลย หนึ่งชนิดกีฬาที่เราชื่นชอบนะครับ หนูไปเตรียมมาเลยนะเพราะว่ามันมีออกสอบแน่นอนนะครับพรุ่งนี้ ให้เรา
พรุ่งนี้สอบสองวิชาเองเหรอ
เดี๋ยวตารางจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เราไปเตรียมเนื้อหาไว้เลยเกี่ยวกับกีฬาที่เราชอบหนึ่งชนิดกีฬาแล้วก็วาดภาพประกอบมา อันนี้ยกตัวอย่าง2ชนิดกีฬาพอนะครับ วอลเลย์บอลและก็ กีฬาว่ายน้ำซึ่งความแตกต่างของ2ชนิดกีฬานี้ หนึ่งเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ย สนามการแข่งขันก็แตกต่างใช่ไหมครับ
อยู่บนในน้ำกับบนบก
เอาโหเก่งมากสงสัยได้เกรดสี่สุขศึกษาแล้วมั้งครับเนี่ยแค่ตอบสนามว่าบนบกกับในน้ำนะครับอันนี้ความแตกต่าง แต่พรุ่งนี้ข้อสอบจะถามว่า ให้เราเลือกชนิดกีฬาหนึ่งอย่างไม่ได้ระบุนะครับว่าบนบกหรือว่าในน้ำให้เราเลือกได้เลยหนึ่งอย่าง แล้วก็วาดภาพประกอบพร้อมอธิบายกติกาการเล่น อย่างเช่นวอลเลย์บอลเนี่ยมันเล่นฝั่งละกี่คนครับ ลืมไปหมดแล้ว
เจ็ดครับเจ็ด
หา
เจ็ด
<laughs> 7หรือ6
เออนั่นแหละครู
หกหก
โอ้โหสงสัยพรุ่งนี้ข้อนี้คงจะหายไปแล้วมั้ง5คะแนนเนี่ย <laughs> เราก็เขียนจำนวนผู้เล่นกฎกติกาคร่าวๆแข่งขันกันกี่เซตเซตละกี่นา เซตหนึ่งเนี่ยมันแข่งกันกี่แต้มนะครับ
ยากมากครู
แต่เราก็เอาชนิดกีฬาที่มันง่ายๆเลยครับฟุตบอลก็ได้ ฝั่งละ11คน นะครับแบ่ง
ใช่ครูฟุตบอลง่ายสุดละ
เอามวยไทยดีกว่าครู
อะไรนะ
มวยไทย
มวยไทยก็ได้
มวยไทยมีคนเดียวครูมีสองคน
เราก็ต้องดูกติกาว่าเขาชกกันกี่ยีกยกละกี่นาที
ม ประมาณสี่ห้ายกมั้ง
อะไรนะ
ยกละ5 นาที
ยกละห้า
นั่นแหละลองไปหาข้อมูลมานะครับ
ยกละ 3 นาทีครับ
ก็จะมีในส่วนนี้ข้อสอบจะออกแบบนี้นะแล้วก็เตรียมสีมาระบายให้สวยงาม นะครับเพราะฉะนั้นเราไปเตรียมไว้เลยเผื่อพรุ่งนี้ครูขึ้นสไลด์ปุ๊บ อาจจะไม่ใช่ครูคุมนะอาจจะเป็นครูคนอื่นมาคุมแทน เดี๋ยวเราแบบทำยังไงวะเนี่ยชนิดกีฬา ชื่อกีฬาอะไรเล่นกันยังไงเราต้องหาข้อมูลมานะครับหามารอเลยก็ได้มันจะได้
แข่งมอไซค์ได้ไหมคะ
ทำได้ เอาเป็นกีฬาแบบที่คนรู้จักนิดนึงแบบบาสเกตบอลฟุตบอลว่ายน้ำแชร์บอลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มวยไทยผมเห็นทีวีเยอะแยะ
เอามวยไทยก็ได้
ใช่ครูเยอะกว่าฟุตบอลอีก
มวยสากลก็ได้นะครับ เนาะข้อสอบก็จะ ประมาณนี้ไม่ยาก ส่วนพรุ่งนี้อีกหนึ่งวิชาอะไรนะครับเป็นวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
วิทย์กับคอม
วิทยาศาสตร์ อ๋อวิทย์กับคอมเนาะอันนี้ เราอาจจะทวนตามเนื้อหาที่ครูแพมกับครูเบียร์นะครับที่น่าจะนัดหมายแล้วแหละว่ามันออกส่วนไหนบ้าง เราก็สามารถนำขึ้นมาดูได้ในคาบนี้เนาะอันนี้ครูติววิชาครูก่อน นะครับวิชาครูแพมมาขึ้นมาเลย คำนวณแล้วก็วิทยาศาสตร์ครูเบียร์ใช่ไหมครับหน้าไหนครับลืมไปแล้วครูได้บอกไหมว่าออกข้อสอบแนวไหน นั่นแหละก็ลอง ทวนดูนะครับ มีเวลาเนาะก็ลองเอาขึ้นมาเปิดดูหาข้อมูลไว้รอพรุ่งนี้พอถึงคาบเวลาสอบจะได้ไม่ยากไอ้ที่เป็นข้อเขียนนะครับหรือว่าเติมคำหรือว่าหาข้อมูลอ่ะมันจะได้ง่าย
อืม
ส่วนข้อกากบาทเรารอคุณครูอ่านให้นี่แป๊บเดียว ว่าไงครับศิวกร
เปล่าครับ
ฝ่าวครับ เอาเห็นเปิดไมค์นึกว่าจะมีอะไรถามครูอันนี้ใครครับสกายหรือใครเนี่ยที่นอนยิ้มอยู่เนี่ยเสื้อสี เหลืองหรือไออะไรเนี่ยสีน้ำตาลใครนั่น
ชื่อเขาชื่ออะไรอะครู
เด็กใหม่หรอ ซาเนียปะซาเดียเหรอ ใช่ไหมลูกชื่ออะไรครับที่ผ้าห่มขอมอยู่ลูก
ชื่อปกอะครูชื่อโปรไฟล์เขาชื่อ
ห้องป.4 ทับอะไรอะลูกอ่ะปิดกล้องหนีไปแล้ว
ชื่อปกเขาชื่ออะไรอะครู
คนสวยแนะนำตัวให้ครูรู้จักหน่อยห้องครูแป๋วไหมลูก ปิดไมค์ไปแล้วออกไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเทอมแน่เทอม2ได้เจอกันแน่นอนนะครับนั่นแหละก็
เขากลัวคุณเหรอ
เตรียมเนื้อหาไว้นะครับ
แล้วมันจะสอบจริงๆเหรอครู
เดี๋ยวจะให้ดูตารางสอบพรุ่งนี้นะเรามีอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ เรามีอยู่แล้วเนาะตารางสอบ
ใช่ครับอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
คำศัพท์ก็น่าจะคัดครบ 100% แล้วใช่ไหมครับ
ยังฮะ
เนาะ 41 ก็เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้านออนไลน์เนาะ น่าจะเป็นวัน เราสอบเสร็จวันศุกร์
คือครูจะโทรหามาเลยหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
ไม่ให้เยี่ยมได้ไหมคะ
คือครูจะโทรหามาเลยหรือเปล่าเหรอครับ
ใช่ครับจะต้องนัดหมายคุณพ่อคุณแม่เราก่อนเดี๋ยวก็จะ
อ๋อ
เอาพรุ่งนี้ เขาเตรียมจะตัดสายครูทิ้งครู
<laughs> คุยด้วยกันหน่อยนะครับเดี๋ยว
เอ้ยไม่จริงนะ
ไม่ก็จะถามความเป็นอยู
คุยแป๊บเดียวมันก็ตัด่สาย
แค่นั้นนะครับว่าเรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้างอยู่ที่บ้านดื้อไหมเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็จะ
ดื้อมากๆครับพูดมากครับ
ขอ วิดีโอคอลไปนิดนึงก็คุยกันเซลฟี่
ผมก็ดื้อมากๆเลยครับ
นะครับ
ตนมากๆเลยครับ
แต่จะน่าจะหลังสอบเสร็จแหละครูถึงจะไปเยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับ น้องไม่ต้องจัดสถานที่อะไรมากเราสบายๆแล้วโทรไปก็คุยกันปกตินี่แหละ
ครู
นะครับ
บนเตียงนอนนะครู
ถ้าขึ้นป .5 แล้วโควิดหมดครูจะขึ้นมารถมาถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
โควิดหมดบุกถึงบ้านเลยปกป้องบอกเนาะ
น่าจะนะ
บุกถึงบ้าน
คร
โอัเคนะครับก็ลองเอามาทวนดูวิชา
บ
ที่เราจะสอบวันพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
รีบล็อกกุญแจเลยครู
บุกแค่หน้าประตูบ้านได้ไหมคะ
ปล่อยหมาด้วย
โอ้โห โหดร้ายจัง สอบอีกกี่วันครับเนี่ย อีก2วันไหมพฤหัสศุกร์ก็หยุดพักผ่อน
2 วัน
อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
แล้วก็รอกำหนดการเปิดภาคเรียนที่2นะครับยังไม่มีเนาะว่าจะเปิดวันไหนแล้วเราก็มาดูว่าผลการเรียนเราเดี๋ยวคงจะนัดหมายให้มาดู มาฟังผลนะครับ เพราะฉะนั้นงานที่เราค้างอยู่ก็ต้องตามมาส่งให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครูตรวจไปแล้วแหละประเมินรอบ1รอบ2แล้วก็ข้อสอบกลางภาค ส่วนปลายภาคเนี่ยที่เรากำลังจะสอบกันนะครับเดี๋ยวส่งมาก็จะตรวจแล้วก็ลงในช่องคะแนนแล้วก็ตัดเกรดให้เราได้รู้แล้ว ส่วนคนไหนที่มาเรียน
ครูแบบประเมินกับข้อสอบมันต่างกันยังไง
แบบประเมินมันเหมือนเป็นประเมินรอบหนึ่งเห็นไหมครับที่เป็นคล้ายๆชิ้นงานให้เราอัดวิดีโอแต่ถ้าเป็นข้อสอบกลางภาคหรือปลายภาคเนี่ยจะไม่มีอัดวิดีโอใช่ไหมจะมีแบบแค่ช้อยแล้วก็เลือกตอบ แต่ถ้าเป็นใบงานเนี่ยบางคนก็ได้ทำเป็นรูปแบบรูปทรงอย่างเช่นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมที่ให้ประดิษฐ์ เป็นรูปทรงต่างๆคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับที่ให้เราตัด
อันนี้ข้อสอบใช่ไหมครู
ใช่ครับแต่อันนี้เป็นข้อสอบเนี่ยข้อสอบปลายภาคที่เราทำกันอยู่เนี่ยที่เราสอบตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย สอบตั้งแต่วันที่อะไหรนะ5ป่ะ5 6 7 8 4วันนะครับอันนี้เป็นสอบปลายภาคเนาะ อันก็แยกให้ออก เพราะนั้นมันมี4อย่างนะครับที่ต้องส่งเนาะทวนตั้งแต่นู่นเลย ประเมินครั้งหนึ่ง กลางภาคประเมินครั้ง2แล้วก็ปลายภาคนะครับมี4ช่องนะที่เราต้องส่งแล้วก็พร้อมกับ แบบฝึกหัด สมุดทุกวิชาใช่ไหมครับวันที่10อะที่นัดหมายกัน ทั้งคำศัพท์อะไรก็ ที่ครูเขาสั่งเนี่ยต้องเอามาส่งหมดในวันนั้น และคุณครูก็จะแบกกลับมาตรวจ นะครับทั้งโรงเรียนเลยเนาะป.1 ถึงป.6 เลยของครูก็ต้องตรวจทั้งสมุดทั้งแบบฝึกหัด นะครับเพื่อจะลงคะแนนอีกช่องหนึ่งให้เรา เนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำก่อนปิดเทอมไม่ใช่ว่าสอบเสร็จวันที่อะไรนะวันที่8แล้วหายไปเลยให้คุณพ่อคุณแม่มาส่งข้อสอบไปเที่ยวเลยอันนี้ไม่เอานะ ต้องตามให้หมดก่อนต้องส่งให้หมดนะครับเดี๋ยวถ้าส่งไม่หมดจะตามหลอกหลอนเราเผื่อเราไปเที่ยวโทรตามอีกเดี๋ยว ไปเที่ยวไม่สนุกนะเอ้าหนูยังไม่ส่งแล้วลูกเดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาอีกเพราะนั้นเอาทีเดียวให้เสร็จนะครับ แบบฝึกหัดนี้ก็คนไหนไม่เสร็จมีไลน์ใช่ไหมมีไลน์เพื่อนก็ส่งให้เพื่อนทำ นะครับทำให้เสร็จ ก็จะได้พักผ่อน เนาะ มีใครสงสัยตรงไหนจะ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนไหมครับ ใครมีคำถามที่จะ ถามครับแชทได้ถ้าเกิดไม่เสียหรือไม่สะดวกที่จะ ถามนะครับให้แชทมาได้หรือครูชัดปิดแชทไหม
ครูชัดปิดครับ
อ๋อครูชัดปิดทั้งวันเลยเพราะนั้นก็ต้องเปิดไมค์แล้วแหละ
ปิดทั้งวันเลยครับ
ต้องเปิดไมค์ถามนะครับติวเตอร์ มี อะไรสงสัยไหมครับติวเตอร์สรวิทย์มีไหมครับสรวิทย์เห็นเปิดไมค์มีอะไรไหมลูก
อะไรเหรอครับ
มีอะไรสงสัยตรงไหนไหมครับเห็นเปิดปิดปิดไมค์
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
เขาแค่เปิดไมค์เล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อเปิดไมค์เล่นเฉยๆนะครับ
เปิดไมค์ไปตีของกองเล่นเฉย
คนที่อยู่ข้างนัดกะมลม่วงมีใครนะลูกห้องเด็กใหม่ห้องครูอะไรห้องครูเทพปะ ใช่ซาเนียไหมครับไม่ใช่เนาะใช่ไหมลูก เพื่อนอยู่ห้องไหนเอ่ย ใครพอทราบบ้าง
มนมุ่งมีห้องครูแป๋วค่ะ
อ๋อห้องครูแป๋วที่มาใหม่ชื่อน้องอะไรลูก ชื่อน้องอะไรนะเปิดไมค์หน่อยลูก เปิดไมค์ครับไม่ได้ยิน
เขาชื่อฟินค่ะ
ฮะ
ฟิน
ฟินน้องฟินใช่ไหมครับใช่น้องฟินไหม อ๋อน้องฟิน4/3เนาะ ครูนึกว่าน้องซาเนียห้องเรา4/1เพื่อนยังไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหมครับ ห้องเรายังไม่เคยเห็นเนาะเรียนลิงก์ โอเค ออฟซ่ามีอะไรสงสัยไหมครับไม่ทันตรงไหนไหมข้อสอบเมื่อเช้าที่สอบไปนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะผ่านหมด อ๋อนี่ชื่อใครครับน่ากลัวจังฝ่ายบุคคล RT เนี่ย เป็นของใครเอ่ยชื่ออะไรครับ ฝ่ายบุคคล
เมื่อกี้ชื่อใครอะคุณครู
ฝ่ายบุคคล RT ชื่อใครอ่ะ
ฝ่ายบุคคลอาทีคืออะไร
นี่ไงครับชื่อใครเนี่ย
ไม่รู้
น่าจะชื่อพ่อแม่เขานะ เขาอาจจะเป็นบุคคลก็ได้
อ๋อ เป็นคุณครูใช่ไหมครับ มาเดี๋ยวย้อนให้อีกนิดนึงก็ได้นะครับสอบวันพรุ่งนี้ว่ามีวิชาอะไรบ้าง พรุ่งนี้นะครับ
อืม Battle Cat ส่งมาแล้ว
พรุ่งนี้ วันที่เท่าไหร่ครับพรุ่งนี้วันที่7นะ สอบด้วยกัน3วิชานะครับ เสร็จภาคเช้าเลยตอนบ่ายก็จะคัดคำศัพท์แล้วก็ทบทวนเนื้อหานะครับ เพื่อที่จะสอบในวันถัดไปเหมือนวันนี้หนูต้องไปดูสุขศึกษากับ วิทย์คำนวณมาและก็วิทยาศาสตร์นะครับไปดูมาเนาะ ไปดูมาให้ครบ ส่วนวิชาสุขศึกษาที่ฝากไปก็คือให้เราไปดูชนิดกีฬาที่เราชอบมา1ชนิดกีฬา นะครับ อันนี้เอาให้มันเป็นสากลนิดนึงก็ได้ กีฬาทั่วไปที่คนนิยมดูเนาะที่เขารู้จักกันก็ง่ายๆแหละวอลเลย์บอลฟุตบอลก็ได้ ก็เขียนกฎกติกาง่ายอย่างเช่นก็เขียนคร่าวๆมา กีฬาฟุตบอลเล่นฝั่งละ11คน แข่งขันกันครึ่งละ45นาทีเนี่ยแค่นี้แหละที่ต้องการให้เราสามารถอธิบายได้นะครับ ถ้าเป็นวอลเลย์บอลก็ผู้เล่น ฝั่งละ6คน ลองหาข้อมูลมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาทำกัน วิทยาศาสตร์ก็ไปดูมานะครับของครูเบียร์ และก็วิทยาการคำนวณ ของครูแพม ก็ไปเตรียมมา ให้เรียบร้อยนะครับ มีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหม เดี๋ยวจะปล่อยให้นี่แหละ ไปอ่านหนังสือนะครับ หรือทบทวนเนื้อหาเองเนาะ เดี๋ยวเราจะได้พัก คอมโน้ตบุ๊กเราบ้าง ว่าใช้งานมากี่เดือนแล้วเนี่ย
อัน แน่
ครับ
อันแน่
อะไรนะลูก
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรครับแค่พูดข้าลืมปิดไมค์แค่ลืมปิดไมค์
อ๋อ โอเคเนาะ ไม่มีอะไร